สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆนะคะวันนี้พี่ตุ๊กก็มีเกร็ดเล็กสาระดีๆมา แนะนำนิดนึงนะคะวันนี้ก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหม้อข้าวบูดค่ะ ว่าทำไม เก็บค้างวันไม่ได้เลยนะคะพี่ตุ๊กสังเกตดูหลายรอบแล้วแล้วก็ลองมาทำดูนะคะอาการนี้ก็จะหายไปค่ะ ก็คือ ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะวิธีที่ล้างหม้อข้าวแล้วไม่บูดค่ะ ต้องแช่ไว้1คืนเลยนะคะถ้าเป็นไปได้ให้แช่ไว้นะคะก็คือนำมาล้างให้สะอาดก่อนค่ะก็คือเราล้างหม้อปกติอะค่ะจนสะอาดนะคะก็ให้สังเกตคราบที่เรามีอยู่นะคะว่าเราหุงข้าวสูงประมาณไหนนะคะ ก็คือสูตรของพี่ตุ๊กเนี่ย ให้นำไลปอนเอฟค่ะ พอทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะก็ให้ใช้ไลปอนเอฟเนี่ยประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็แช่ผสมกับน้ำนะคะให้ได้กับขอบที่เรา หุงข้าวนะคะแช่ไว้1คืนค่ะต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะแล้วค่อยมาแช่ไว้1คืนค่ะอาการข้าวบูดก็คือจะหายไปเลยนะคะเพราะบางทีมันมีเชื้อแบคทีเรียที่สะสมอยู่ค่ะเพื่อนๆ หม้อข้าวเนี่ยก็คือมันหน้าร้อนด้วยค่ะ ปกติถ้าเราไม่อุ่นทิปไว้อะค่ะคือเสียแน่นอนนะคะแป้งมันจะเปลี่ยนเป็นแบคทีเรียได้ง่ายๆเลยค่ะ ค่ะพี่ตุ๊กก็มีเคล็ดลับดีๆค่ะก็คือบางคนใช้น้ำส้มสายชูแต่พี่ตุ๊กลองดูแล้วมันไม่ได้ผลนะใช้เป็นน้ำยาล้างจานดีกว่าค่ะเพราะว่ามันขจัดคราบมันที่ติดมากับทัพพีได้ด้วยนะคะ ค่ะวันนี้พี่ตุ๊กก็ฝากคลิปดีๆไว้แค่นี้ก่อนนะคะวันหน้ามีอะไรดีๆพี่ตุ๊กก็จะมานำเสนอให้ใหม่นะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆมากที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ